ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนขาดปัดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่5ธันวาคม68ลาวพัฒนาออก559 145ครับเลขล่างก็ออก91เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนขาดปัดงวดที่ผ่านมากับเข่าเด้อพี่น้องเด้อตกกลับนะครับ นี่นะครับ วันศุกร์ที่5ธันวาคม2568ลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่างวิ่งรูด5กับ2พี่น้อง5กับ2กับมา5เนาะพี่น้องเนาะ ครับประเด็น42 5 5 4พี่น้อง เลขออก45เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปกลับตัวไว้ก็ดีโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพอแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนขาดปัดนะครับ วันจันทร์เนาะพี่น้อง ครับ ครับบนล่างเด้อพี่น้อง ครับ บนล่างวิ่งลูด 2 กับ 9 นะครับ ครับ
นั่งปล่อยกินแล้วกัน ตัวกัน เมียใส่เมีย
ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อโอ้ยงวดนี้ให้เป่า นะครับ
ลูกไปนั่งบ่
2 2
เรื่อยไปเนาะ ตั้งแต่ส่ง
0 0 7 7นะครับ 28 45 45ตัวเก่ามากแล้วพี่น้อง 49นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นเป่านะครับ 00 77นะครับ เนาะมักตัวใดก็พิจารณามึงได้อพี่น้องเด้อ ครับส่วนเลข3ตัว 277 200นะครับ ครับติด2ก็มี22 28ได้พี่น้องเด้อติด4ก็มี45 49แต่ว่า45ออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่8ธันวาคม2568ลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่างวิ่งรูด2กับ9ครับ22 00 77 28 45 49ครับเลข3ตัวก็277 200เนาะพี่น้องเนาะ ครับโทรมาบอกพ่อแต้มนะครับพี่น้องนี่2กับ9เน้น00 77นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะขาดปัดลาว นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะที่ได้ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำมักตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาให้54ออก45นะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโศกๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม